สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ชวนทุกคนมารดน้ำต้นมะเขือเปราะค่ะ ที่ต่ายได้ปลูกไว้ในล้อยางนะคะ ตอนนี้มะเขือเปราะของต่ายติดดอกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกม่วงๆนะคะ นี่เป็นมะเขือเปราะที่ปลูกในล้อยางค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารดบำรุงกันนะคะ อ้าวนี่ค่ะ เป็นชุดมะเขือเปราะค่ะ ที่ได้ปลูกไว้นะคะ ก็เคยถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ดูนะอันนี้อาจจะมีปัญหาพวกใบเป็นรูนะคะ ช่วงหน้าร้อนค่ะทุกคนเวลาเราปลูกพืชปลูกผักนะคะ แมลงลงเยอะเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ว่าจะมาแค่ช่วงหน้าฝนนะคะ หน้าร้อนก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ เนี่ยต่ายก็เจอปัญหานะคะ ใบถูกเจาะเป็นรูนะ แต่ว่าต้นก็ยังไปได้ค่ะทุกคน ต่ายดูจากลักษณะของใบใหม่ที่เขาเกิดมาแล้วก็ยังโอเคค่ะ แล้วก็มีการติดดอกแล้วด้วยนะคะ ถือว่าเขาก็ยังพัฒนาต่อไปได้นะคะทุกคน อ่า นี่ค่ะ แม้ว่าใบจะโดนหนอนเจาะหนอนกัดกินแบบนี้นะคะ โดนแมลงรบกวนนะคะ แต่แต่ว่าโอเคอยู่นะ อ่า วันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆนะคะ มารดน้ำค่ะ วันนี้จะใช้เป็นน้ำสาวข้าวค่ะ นี่ค่ะทุกคนน้ำซาวข้าวนะคะ ต่ายได้เตรียมไว้นะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็มารวมกันกับของเมื่อเช้านะคะ สองเวลานะ อ่า เอามาใช้ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเทลงในบัวรดน้ำนะคะ ได้เตรียมบัวรดน้ำไว้แล้วเนี่ยค่ะ เตรียมที่จะมารดน้ำต้นมะเขือเปราะค่ะ ก็เทลงไปเลยน้ำซาวข้าวเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ผสมกับพวกปุ๋ยหมักหรือฮอร์โมนต่างๆ ก็สามารถรดได้ทุกวันเลยนะคะทุกคน อ้าว นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ในช่วงที่มะเขือเปราะของเราเริ่มติดดอกออกผลตัวที่ขาดไม่ได้เลยคือฮอร์โมนไข่ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อมาค่ะ เร่งการเจริญเติบโตบำรุงแถมยังช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินค่ะ ก็คือตัวนี้เลยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สองตัวนี้ค่ะ ที่ต่ายจะนำมาใช้ราดรดต้นมะเขือเปราะนะคะ สองตัวนี้นะคะ ต่ายใช้มาตอนที่ปลูกมะเขือเทศปรากฏว่าลูกดกดีมากเลยนะ อ่า วันนี้ก็จะใส่ไปเลยนะคะ กะกะเอาค่ะทุกคน น้ำเขาก็ไม่ได้เต็มบัวเท่าไหร่นะคะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อ่า กล้องเอียงขออภัยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นำไปราดรดต้นมะเขือเปราะได้เลยเนี่ยค่ะมะเขือเปราะของเรารออยู่แล้วนะคะ อ่า รดเป็นประจำนะคะ ทุกสัปดาห์เลยนะคะ หรือว่าทุกๆห้าวันก็ได้ค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเรามีฮอร์โมนหรือว่ามีปุ๋ยหมักหลายตัว สามารถใช้ผสมกันได้กี่ตัว จริงๆแล้วผสมกันได้สามตัวเลยนะคะ สองสามตัว แต่ว่าส่วนใหญ่ตัวต่ายเองเนี่ยจะชอบผสมสองตัวนะคะ ก็คืออย่างเช่นถ้าเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราก็อาจจะใช้ร่วมกันกับฮอร์โมนไข่ หรือว่าใช้ร่วมกันกับฮอร์โมนนมสดแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้ฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดร่วมกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือจะจับคู่กันสองอย่างเนาะ ราดรดไปเลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เราสามารถลองได้นะทุกคน การปลูกผักนะคะ ก็เหมือนการทดลองค่ะ การใส่ปุ๋ยต่างๆ ก็เหมือนการทดลองเหมือนกันค่ะ ถ้าเราลองแล้วอันไหนที่มัน work ใช้ได้เราก็ทำต่อค่ะ อันไหนที่มันไม่ค่อย work ใช้แล้วไม่ค่อยเห็นผล เราก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นค่ะ อ่ารดไปเลยในช่วงติดดอกออกผลแบบนี้นะคะ รดให้โดนใบโดนโคนได้เลยนะคะ อ่า อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ ต้นนี้เนี่ยคือ ปัญหาก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยเขาติดดอกแล้วรอบหนึ่งนะคะ นี่เป็นรอบสองของเขานะคะ แล้วทีนี้ดอกร่วงลงไปนะ ต่ายก็เลยมาเสริมเขาด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ อยากจะให้ขั้วเหนียวมากขึ้นเนาะ อ่า เดี๋ยววันนี้ก็จะรดบำรุงไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังนะ ต่ายก็จะนำไข่มาตีตีตี แล้วก็มารดบำรุงเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องบอกกับเพื่อนๆไว้ก่อนเนาะ อ่า เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ การรดน้ำบำรุงต้นมะเขือเปราะนะคะ ในช่วงที่ติดดอกออกผลแบบนี้นะคะ อ่า ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูต้นมะเขือเปราะนะ ที่ต่ายได้ปลูกในกระถางค่ะ ชุดนี้ไม่ค่อยสวยเท่าที่ควรเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าใบเราโดนเล่นงานหนักมากเลยนะ นี่ค่ะ เป็นรูหมดเลยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ต่ายจะไม่ได้ชวนทุกคนมาแก้ปัญหาเรื่องใบนะคะ เพราะว่าต้องบอกตามตรงว่าตอนนี้เนี่ยแมลงลงหนักมากนะ แก้ปัญหาอาจจะไม่ทันนะคะ เราต้องบำรุงกันอย่างเดียวเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ใบใหม่ที่ผลิออกมานั้น สมบูรณ์แข็งแรงไม่โดนแมลงมากัดกินนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเติมดินในกระถางค่ะ กระถางที่ต่ายปลูกนะคะ ก็เป็นกระถางขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ดินลดลงไปเยอะแล้วนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะว่าทุกกระถางดินลดไปเยอะเลยค่ะ วันนี้จะมาเติมดินในกระถางนะคะ คือแม้ว่าต้นมะเขือเปราะของต่ายนะคะ จะมีปัญหาพวกเรื่องใบโดนแมลงเจาะหนอนเจาะแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังติดดอกแล้วก็ออกผลนะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยออกผลแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ มาแล้วเหมือนกันค่ะทุกคนอ่าต้นเขายังไปต่อได้นะคะ วันนี้เราจะมาเติมดินในกระถางค่ะ แต่ว่าการเติมดินในกระถางก็ไม่ใช่แค่การเติมดินลงไปนะ เราต้องมีการผสมในเรื่องของปุ๋ยนะคะ ในเรื่องของพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆด้วย จะได้ย่อยกลายมาก็คือเป็นธาตุอาหารเป็นสารอาหารให้กับต้นมะเขือนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าต่ายจะใช้อะไรบ้างค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนตัวแรกที่ต่ายจะใช้นะคะ ก็คือถ่านค่ะทุกคน นี่ค่ะถ่านปิ้งย่างนะคะ เราก็พยายามทุบให้เขาเล็กๆนะ นำถ่านมาใช้ในการผสมดินในครั้งนี้นะคะ ตัวต่อมาค่ะเป็นเปลือกไข่ค่ะ ทุกคนนี่เลย เปลือกไข่นะคะ เราก็ผึ่งแดดผึ่งลมก่อนนะ แล้วก็นำมาขยำแบบนี้ ขยำหยาบหรือว่าขยำละเอียดก็ได้นะคะ มีเยอะใช้เยอะ มีน้อยใช้น้อยเหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกคนวันนี้แต่เก็บได้เยอะเลยค่ะ ก็เอามาใช้ทั้งหมดเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เปลือกไข่อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าเขามีประโยชน์อยู่แล้วเนาะ แคลเซียมนะคะ ฟอสฟอรัสนะคะ วิตามินจากเปลือกไข่นะคะ แล้วก็เปลือกกล้วยค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ทานกล้วยเสร็จไม่ต้องทิ้งเปลือกค่ะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ นี่สามอย่างแล้ว ตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมานะคะ ก็เป็นปุ๋ยคอกหมักค่ะ ตัวนี้ไต่หมักรวมกับแกลบนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีพวกเศษแกลบปนอยู่ด้วยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกหมักค่ะ เดี๋ยวขอคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ตัวเปลือกกล้วยนะคะ เราฉีกฉีกเขาหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้ใส่มาทั้งแบบทั้งยวงเลยนะคะ เมื่อสักครู่ก็ลืมฉีกไป ขออภัยทีนะคะ ถ้าใครสะดวกตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆได้ก็โอเคเลยค่ะ เปลือกกล้วยนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของโพแทสเซียมค่ะทุกคน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับดินค่ะ คือเวลาเราเติมดินลงในกระถางนะคะ ไม่ว่าเราจะปลูกอะไรเนี่ยไม่ควรที่จะเติมดินลงไปอย่างเดียวนะคะ ควรที่จะให้เป็นอินทรีย์วัตถุแบบนี้ค่ะ อ้าว นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็ใส่ดินไปผสมเลยค่ะ อ่า ทีนี้แต่ก็จะตักดินไปนะคะ ผสมเลย นี่เป็นดินที่อยู่ในล้อยางนะคะ ที่ต่ายได้ทำการปรุงแล้วนะคะ ก็จะตักลงไปประมาณนี้ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่ะ เดี๋ยวขอตักดินเพิ่มอีกสักหน่อยค่ะทุกคน โอเค คือเราจะไม่ได้ใส่ดินอย่างเดียวนะคะ ถ้าใส่ดินไปอย่างเดียวเนี่ยรดน้ำไปนานๆดินก็อัดแน่นค่ะ ทีนี้พอเราเติมอินทรีย์วัตถุลงไปเนี่ยเขาก็จะมีความโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ น้ำซึมไหลผ่านได้ดีขึ้น นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ในกระถางต้นมะเขือกันเลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็ตักไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย อ่า เดี๋ยวปรับกล้องให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ แต่จะเติมเข้ากระถางข้างในนะคะ คือดินลดไปเยอะจนรากลอยเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่เราเติมดินลงไปนะคะ เราก็ควรมีการรดน้ำตามด้วยค่ะ วันนี้นะคะต่ายจะรดน้ำโดยใช้ ตัวนี้เลยค่ะฮอร์โมนไข่ค่ะ ซึ่งเป็นขวดที่ต่ายเพิ่งทำเองนะคะต่ายก็ได้ทำคลิปให้ชมไปแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้าวันนี้สักประมาณ สามสี่ วันเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะฮอร์โมนไข่นะคะ จะช่วยเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโต ยิ่งในช่วงที่ต้นพืชของเราเริ่มออกดอกติดผลแบบนี้นะคะ ใช้ตัวนี้ไปด้วยก็จะทำให้ดอกผลเนี่ยมีความขั้วเหนียวมากยิ่งขึ้นไม่หลุดร่วงง่ายๆค่ะ อ่า เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาใช้กันเลยค่ะ ต่ายได้เตรียมน้ำอยู่ในบัวรดน้ำแล้วนะคะ อัตราส่วนการใช้ค่ะประมาณ สามช้อนนะคะ ต่อน้ำหนึ่งบัว แต่ว่าวันนี้ก็จะกะเอาเลยค่ะทุกคน นะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ประมาณสามช้อนนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ เอามาราดรดได้เลย เรียบร้อยค่ะทุกคน เติมดินลงในกระถางของต้นมะเขือเปราะนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรนะคะ แนะนำติชมได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ชวนทุกคนมารดน้ำต้นมะเขือเปราะค่ะ ที่ต่ายได้ปลูกไว้ในล้อยางนะคะ ตอนนี้มะเขือเปราะของต่ายติดดอกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกม่วงๆนะคะ นี่เป็นมะเขือเปราะที่ปลูกในล้อยางค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารดบำรุงกันนะคะ อ้าวนี่ค่ะ เป็นชุดมะเขือเปราะค่ะ ที่ได้ปลูกไว้นะคะ ก็เคยถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ดูนะอันนี้อาจจะมีปัญหาพวกใบเป็นรูนะคะ ช่วงหน้าร้อนค่ะทุกคน เวลาเราปลูกพืชปลูกผักนะคะ แมลงลงเยอะเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ว่าจะมาแค่ช่วงหน้าฝนนะคะ หน้าร้อนก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ เนี่ยต่ายก็เจอปัญหานะคะ ใบถูกเจาะเป็นรูนะ แต่ว่าต้นก็ยังไปได้ค่ะทุกคน ต่ายดูจากลักษณะของใบใหม่ที่เขาเกิดมาแล้วก็ยังโอเคค่ะ แล้วก็มีการติดดอกแล้วด้วยนะคะ ถือว่าเขาก็ยังพัฒนาต่อไปได้นะคะทุกคน อ่า นี่ค่ะ แม้ว่าใบจะโดนหนอนเจาะหนอนกัดกินแบบนี้นะคะ โดนแมลงรบกวนนะคะ แต่แต่ว่าโอเคอยู่นะ อ่า วันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆนะคะ มารดน้ำค่ะ วันนี้จะใช้เป็นน้ำสาวข้าวค่ะ นี่ค่ะทุกคนน้ำซาวข้าวนะคะ ต่ายได้เตรียมไว้นะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็มารวมกันกับของเมื่อเช้านะคะ สองเวลานะ อ่า เอามาใช้ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเทลงในบัวรดน้ำนะคะ ได้เตรียมบัวรดน้ำไว้แล้วเนี่ยค่ะ เตรียมที่จะมารดน้ำต้นมะเขือเปราะค่ะ ก็เทลงไปเลยน้ำซาวข้าวเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ผสมกับพวกปุ๋ยหมักหรือฮอร์โมนต่างๆ ก็สามารถรดได้ทุกวันเลยนะคะทุกคน อ้าวนี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ในช่วงที่มะเขือเปราะของเราเริ่มติดดอกออกผลตัวที่ขาดไม่ได้เลยคือฮอร์โมนไข่ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อมาค่ะ เร่งการเจริญเติบโตบำรุง แถมยังช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินค่ะ ก็คือตัวนี้เลยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สองตัวนี้ค่ะ ที่ต่ายจะนำมาใช้ราดรดต้นมะเขือเปราะนะคะ สองตัวนี้นะคะ ต่ายใช้มาตอนที่ปลูกมะเขือเทศปรากฏว่าลูกดกดีมากเลยนะ อ่า วันนี้ก็จะใส่ไปเลยนะคะ กะกะเอาค่ะทุกคน น้ำเขาก็ไม่ได้เต็มบัวเท่าไหร่นะคะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อ่า กล้องเอียงขออภัยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นำไปราดรดต้นมะเขือเปราะได้เลยเนี่ยค่ะ มะเขือเปราะของเรารออยู่แล้วนะคะ อ่า รดเป็นประจำนะคะ ทุกสัปดาห์เลยนะคะ หรือว่าทุกๆห้าวันก็ได้ค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เรามีฮอร์โมนหรือว่ามีปุ๋ยหมักหลายตัว สามารถใช้ผสมกันได้กี่ตัว จริงๆแล้วผสมกันได้สามตัวเลยนะคะ สองสาม ตัว แต่ว่าส่วนใหญ่ตัวต่ายเองเนี่ยจะชอบผสมสองตัวนะคะ ก็คืออย่างเช่นถ้าเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราก็อาจจะใช้ร่วมกันกับฮอร์โมนไข่ หรือว่าใช้ร่วมกันกับฮอร์โมนนมสดแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้ฮอร์โมนไข่กับฮอร์โมนนมสดร่วมกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือจะจับคู่กันสองอย่างเนาะ ราดรดไปเลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เราสามารถลองได้นะทุกคน การปลูกผักนะคะ ก็เหมือนการทดลองค่ะ การใส่ปุ๋ยต่างๆ ก็เหมือนการทดลองเหมือนกันค่ะ ถ้าเราลองแล้วอันไหนที่มัน work ใช้ได้เราก็ทำต่อค่ะ อันไหนที่มันไม่ค่อย work ใช้แล้วไม่ค่อยเห็นผล เราก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นค่ะ อ่ารดไปเลยในช่วงติดดอกออกผลแบบนี้นะคะ รดให้โดนใบโดนโคนได้เลยนะคะ อ่า อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ ต้นนี้เนี่ยคือปัญหาก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยเขาติดดอกแล้วรอบหนึ่งนะคะ นี่เป็นรอบสองของเขานะคะ แล้วทีนี้ดอกร่วงลงไปนะ ต่ายก็เลยมาเสริมเขาด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ อยากจะให้ขั้วเหนียวมากขึ้นเนาะ อ่า เดี๋ยววันนี้ก็จะรดบำรุงไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังนะ ต่ายก็จะนำไข่มาตีตีตี แล้วก็มารดบำรุงเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องบอกกับเพื่อนๆไว้ก่อนเนาะ อ่า เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ การรดน้ำบำรุงต้นมะเขือเปราะนะคะ ในช่วงที่ติดดอกออกผลแบบนี้นะคะ อ่า ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ